สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องอัดฉีดชนิดแบบใช้แบตเตอรี่นะครับยี่ห้อ Black and Decker รุ่นนี้นะครับ แรงดันอยู่ที่ 24 บาร์นะครับ มี 2 speed ปรับได้ 1 และ 2 นะครับ มี low มี high นะครับ เสียบแบตเตอรี่เข้าไปนะครับผม ให้ดังคลิกนะครับ มันจะทำการล็อกและปิดฝาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราน้ำมาเต็มที่นะครับ สามารถปรับความแรงที่หัวได้ปรับฝอยปรับกระจายได้นะครับ น้ำแรงรุ่นนี้แห้งแรงหายห่วงครับ ดูดน้ำเองอัตโนมัตินะครับ คราวนี้เรามาลองดูไฮกันครับ เพิ่มกำลังแรงเพิ่มขึ้นไปนะครับ น้ำแรงแน่นอนครับรุ่นนี้